บุคลากร สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ที่จะขับเคลื่อนสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตามหลักคุณธรรมนำการพัฒนา ภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย ห้า ประการ อันประกอบไปด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู โดยมีการกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม ห้า ประการ จึงได้จัดทำแผนการดำเนินงานจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ โดยกิจกรรมที่โดดเด่นมีดังนี้ กิจกรรมการปลูกผักสวนครัวลดค่าใช้จ่าย โดยให้บุคลากรในสำนักงานร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวอย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด และนำมาแบ่งปันกันในกิจกรรมมุมปันสุข เพื่อให้บุคลากรในสำนักงานหยิบใช้ได้ตามความจำเป็น กิจกรรมปันความรู้สู่งานคลัง มีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ โดยให้เจ้าหน้าที่ภายในสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ถ่ายทอดความรู้คนละหนึ่งหัวข้อ เป็นประจำทุกสัปดาห์ และรวบรวมประเด็นคำถาม ข้อสงสัย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในองค์กร กิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัย และกิจกรรมบริจาคสิ่งของเหลือใช้และอื่นๆตามความเหมาะสม บุคลากรสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกันนำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้งาน และยังมีสภาพดี บริจาคให้กับร้านบุรีรัมย์ปันกัน โดยร้านจะนำสิ่งของที่รับบริจาคไปจำหน่ายเป็นสินค้ามือสอง เพื่อสร้างรายได้เข้าสู่กองทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ กิจกรรมจัดทำใบประกาศเกียรติคุณ เพื่อยกย่องแก่บุคลากรที่มาทำงานเช้าที่สุดเป็นประจำ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่บุคลากรในสำนักงาน ด้านการรักษาวินัยในการปฏิบัติงาน ความตรงต่อเวลา